เอาไอ้เจมันก็วางไม่ได้อะ
คือว่าสิ่ง
อืมอ่ะ
<laughs>
ค่านี้จะทำเสร็จไหมเนี่ย
ดูการทำของเขานะ ไป
โอ้ยทีละอันทีละอัน
ไปไป
โอ้ยทีละอันทีละขั้นทีละตอนไอ้เวรเลย
ทำไม
ไอ้เหี้ยชาตินี้มันจะเสร็จไหมเนี่ย อ๋อถ้าหากว่าเรายังไม่ได้กดแบบ ยืนยันหรือ enter
กดอะไร
ยืนยัน
ไว้อะเออเกิดกดยืนยันอะมันก็จะเลื่อนตามเราไป
อ๋อ ยันเลย
เฟี้ยวอ่ะ
ยันหน้ามึงอะ
ไม่เฟี้ยวเชฟ โปรแกรมไม่เห็นเฟี้ยวเนี่ยคือกูกด18ไปแล้วเว้ยไอ้เหี้ยหน้าหี น่าเออเออ
เออ เออ
เออ
ไอ้เหี้ยทำไมกูดูแล้วมึงเหนื่อยกูเหนื่อยอย่างวะ <laughs> กูเหนื่อยอะ ไอ้บุ๊กมึงเหนื่อยไหม
โอ้
เหนื่อยดิ
เออกู
เอาใจ
ดูแล้วกูแบบ
สยิดเนี่ย
เออไม่ต้องออกกำลังกายแล้วกูเหนื่อยกูหืย
มัน มันกูดูอันนั้นอะซูเปอร์เทนอะ มาโชว์ความสามารถ
เก่งกล้าสามารถอะ
เฮ้ยได้ไหม งานนี้5090
จริงเหรอ แพงจัง
ฮะ สีแดงคือถูกที่สุดแล้ว
เหรอ
อืม1159เฮ้ย1955 159กูไปจำอะไรมาวะ
อ้าววันนี้มึงไปจำเบอร์ใครมาเนี่ย
เบอร์ใครไม่รู้แล้ว4652 515
5 2 10
520
ขอบคุณ 490เดี๋ยวนะไอ้ที่มันถูกสุดมีของตรงนี้ด้วย
ก็ราคาเท่ากัน
ไอ้เชฟ
อะไร
แล้วกูต้องพิมพ์ว่าไงโอเทอร์เหรอฮะร้านค้าโอเทอร์
ร้านอื่นด้วยวะ
เออเออว่ะ มึงเอาไอ้นี่
มั่ว
มึงดู
ไปมึงเอา
ร้านไหม
ของแอดมึงดูของแอดไว้ดิ
กูบอกแล้วว่าไอ้เหี้ยแม่ง โอ้เป็นหมื่นเลยนะ
อันนี้มันหมายถึงราคาอื่นๆหรือเปล่าคือ
ก็ใช่ไง
มันว่าร้านเจเจไหม
ไอ้เชฟ
เออมึ งเอาร้านไอ้นี่ไปไอ้ JAB ไป
เฮ้ย
JAB
ได้อยู่ได้อยู่มันไม่เกินไหม เพราะมันไม่เกิน
ไม่เกิน
อืม
ไม่เกินเหี้ยอะไรแหละก็เหี้ยอะไรไอ้เจ
มันไม่ ถ้ามันไม่เกิน30,000นี่เชฟ
ซื้อใน Shopee ซื้อใน
เออ
Shopee
เออเออว่ะเนาะไอ้เหี้ย
มันไม่เกิน 30,000เชียบ
เออว่ะมันไม่เกิน30,000นี่หว่าแล้วกูจัดแม่งไม่เกิน20,000
เออ เอ อคุ้ม
What the fuck
คุ้มค่าเลย
คุ้มค่าทุกนาที
สี่ 6,000
จาก4,600แล้วกลายเป็นหมื่นกว่า 10,900อ่ะหาพ่อ
จบละ พ่อมึง1650 OC ไอ้อีก
เฮ้ยชอบจริง
มันเลือดตามเลย ซ้ำ
โอ้
มหัศจรรย์ มึงกด
ไอ้สีทอง
มึงกดนี้ไปมึงกดอันใหญ่เลยไป
อืม
มึงกดขยาย window ใหญ่ๆเลยไป
แล้วก็ ใช่เอ้า
นั่นแหละ
<laughs>
เอาขยายสิ เอาถ้าแบบ เออเออนั่นแหละ
อ่ะ
เอาตามสบายเลย
กูก๊อปอย่างนี้เลยไหมแบบก็แบบฟึดฟึดอย่างนี้เลยไหม
อ๋อ ได้
ยังไง
มึงก็ต้องลากแบบมึงลากคุมอ่ะ ไม่มึงคุมแบบเป็นช่องไปสิอย่าไปคุมแบบ
ไม่เห็นได้เลย
ไอ้นั่นเออนะก๊อปปี้
กู
เชฟมึงดูนะ
ว่าจะมีความฮาความฮาเกิดขึ้นแน่นอนความฮา
เออก๊อป
รอบแถว
ก็ลบแถวพอเลย ไปเข้ามาซ้ำเออมึงลากได้ก่อนมึงลากแบบยาวๆก่อน เออวาง
อ่ะ
โอ้โหไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง
เชฟดูนี่นะ
นี่คือมึงก๊อปมาแล้วใช่ไหม
อ่าเออ Control C ปึ๊บ
เออเออใช่มันต้อง Ctrl C นี่แหละมันจะเป็นกรอบปะๆเว้ย เออลากวาง
อ่า
เออ
อะไรตะกี้เป็นเหี้ยนั่นนะ
ก็มันไม่คุมไงเมื่อกี้มันยังไม่เป็นเส้นปลาไง
ทำไม ถ้าคุม อะไรคุมไม่ทับไม่ได้อะ
เอาต่อไปก็ช็อป นี่คุณดูแล้วคุณเหนื่อย
<laughs> โอ้
ไอ้เหี้ยคุณเหนื่อยชิบหายเลย
ไม่เห็นได้เลย
อยู่มันดูลำบากกันเลยนะ
ลำบากลำบน
ไอ้เหี้ยเกมก็เปิดทิ้งไว้งานก็ต้องเล่นไอ้งานต้องเล่นทีอะไรงานก็ต้องทำ
งานก็ต้องเล่น มึงเล่นงานนะ เชฟกูถามเลย เป็นเล่นงาน
เออ
ทีนี้เป็นคนอย่างนี้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันจะเล่นงานกูแล้วเนี่ย
เหี้ยเจ็บสองแล้วกู
<laughs>
ก็เป็นคนยังไงเล่นงาน โอ้ ตีไอ้บิ๊ก
เออใจไอปี
19เอ็ดไว้
มันจะพิมพ์คำว่าแอดิดาสใช่ไหม
ดู ดูไม่ใช่ไม่ใช่เอ็ดไว้ธรรมดา
นี่มันคือเอนี่มันคือเอ drive ต่างหาก
พี่ drive พี่ drive เอง
เอาเหี้ยเอามันหายไปในช่องหนึ่ง กลับคืนมาไอ้เจ๊
มันหายไป
พี่ drive เอง
มันคือ A drive ต่างหาก
ได้ขอว่าโปรแกรมนี้มันสามารถรวมเองได้แบบเครื่องคิดเลขเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันมีแบบสูตรอยู่มันมีสูตรอยู่
ทำยังไงวะ อ่ะ ดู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 สูตร มันต้องคุมกูจำได้ได้แค่นี้แหละ
เอาเอาคุมแล้วไงอะ
คุมให้ดู
ไม่ไม่ ไอ้เหี้ย
กูลืมที่อาจารย์สอนมาหมดแล้วเว้ย กูลืมที่ครูสอนมาหมดแล้ว
มัน มันต้องไอ้นี่มันเดี๋ยวนะมันต้องเอาไอ้นั่นอะบวกใช่ป่าวะซัมเออไอ้เจซัม มึงพิมพ์ดิ
อ่ะ
sum
อ่ะ
โคลอน
ตรงไหนวะ
โคลอนไอ้วอลแหวนอะตัววอลแหวนอะมันจะเป็นสองจุดอะเออแล้วมึงแล้วมึงดูตรงคอลัมน์อย่างเช่นว่า e 3
อืมให้คุมมาเลยไหม
เออ ไม่ใช่มันจะแบบ e 3บวก e 4บวก e 5อย่างเงี้ยมึงต้องพิมพ์ไปอะ
อ๋อ
แล้วเวลาพอกด enter ปุ๊บอะมันจะเป็นแบบ
มีสาม
ไม่เป็นตัวใหญ่เดตัวใหญ่เด
บวก ไม่อีตัวใหญ่อีกเหรอ เชฟถ้าไม่ได้ขึ้นมา
จบ
อ่า
อืม แล้วมึงกด enter
อะไรของพวกมึงเนี่ย
เอา เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อ่ะ หลอกกูเหรอ
เยี่ยม
มันอะไรสักอย่างอะแต่กูก็ลืมไปแล้ว
อ่าเราไม่ได้อ่ะ
มันอยู่ในคอลัมน์ E ไอ้เจ กูบอกคอลัมน์ E เออ มันทำยังไงกับมันวะกูลืมไปแล้วเนี่ย
ทำไมเราต้องทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากวะเครื่องคิดเลขก็มีให้ใช้ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย มันจะไปยากอะไรมันจะยากตรงไหนกันเชียววะ เอาเครื่องคิดเลขเริ่มได้
เครื่องคิดเลขบทที่หนึ่ง
เครื่องคิดเลขวันที่หนึ่งโมง
เอาจริงๆนะเว้ยถึงทุกวันเนี้ยกูยังใช้เครื่องคิดเลขไม่เป็นเลย กูยังไม่ใช้เป็นทุกปุ่มเลยเว้ย
ทำไมวะ เอาไอ้ปุ่มไอ้ M1 M2 อะไรนั่นนะ
ทุกปุ่มอื่นๆอ่ะแบบ อาจารย์ฟิสิกส์อ่ะไม่ได้สอนใช้ด้วย ไอ้เหี้ย แล้วให้กูเอาเครื่องคิดเลขเข้าห้อง
แม่งไอ้เมื่อก่อน
สุดท้ายเป็นไงเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปกูก็คิดคนเดียว กูใช้สมองคิดล้วนๆเลย
เออ แม่งไอ้ตอนเด็กอะวิชาคณิตแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งอยากเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปจะตายห่าพอไอ้ตอนเนี้ยครูแม่งให้เอาไปอะแม่งใช้ <laughs> แม่งใช้ไม่ได้เว้ย
เชฟ
ว่า
23,000
ฮะ
23,000ไหม
อือหือ
23,760โอ้
โอ้ อื้อหือ
นี่นี่นี่ให้ดูมีความภูมิความรู้นี่เอา แล้วแกคิด นี่ไง
ความรู้อะไรอะเจ
ความรู้ล้นหลาม
รู้ รู้เท่าไม่ถึงการไง
เราไปถึงการบอก เฮ้ยไอเจมึงใส่ลูกน้ำไอ้นี่ด้วยเด็ไอราคาสินค้าเนี่ย
ถ้าใส่ทั้งหมดก็คงตายใช่ไหมเอาไป
เอ้ยช่างแม่งเดี๋ยววะไม่ใช่งานกู
เออ อ่ะแล้วไงต่อ save ตรงไหนวะ
ฮะ
เฮ้ยมันต้อง save ได้ดิ
อ๋อมัน save อัตโนมัติไอเจ
จริงเหรอ
เออ มันจะ save ผ่าน
ถ้ากู
cloud เลย
ถ้าให้กูกดกาทิ้งอ่ะ
ลองดิ
เชฟ
เอ้ามึงก็ลองดิ
เชฟ
มึงเห็นคนอื่นไหมเนี่ยไม่เขาก็ save ในไอ้นี่มันเขาก็ save ใน cloud กันทั้งนั้นอ่ะ
กดพิมพ์เลยพิมพ์เลยนะ
<laughs> จะปิดทำหอกันเลยล่ะ
เดี๋ยวด่วน
ปิดการมองเห็นเหรอ
<laughs> ลบ ไอ้เหี้ยเป็นเรื่องเลยนะกูบอกเลย
อ่าทำยังไงดีวะ
เดี๋ยวนะไอเจเดี๋ยวนะไอเจส่งวันไหน
ส่งวันพรุ่งนี้สุดท้าย คือวันพรุ่งนี้ก็ส่งได้
พรุ่งนี้
หรือวันนี้หรือวันนี้
พรุ่งพรุ่งนี้หรือวันนี้
พรุ่งนี้
วันนี้ใช่ไหม
สรุปก็คือวันนี้แหละ
ไอ้เหี้ยกูไปหน้างานกูไม่ได้ ไอ้โทรศัพท์อะ ทีม จบการทำงาน
โอ้แล้วก็เริ่มใหม่
อ่ะ นี่คือข้อพิสูจน์ไม่ใช่
จงพิสูจน์ทฤษฎีของเจ้าซะ เฮ้ย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเจรหัสมึงรหัสมึง่
นี
ไม่ไอเจ
แล้วไงต่ออะ
เอ้ยไอเจมึงอยากให้มันเฟี้ยวไหม
ยังไงเนี่ย
มึงใส่สีด้วยเวย มึงใส่สีตรงแถบอะ
ไม่อยากเล่นเกมแล้วเหรอ
มึง
มันจะบานปลายนะเชฟ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอ้ยเจมึงเขียนคำว่ารวมไปข้างล่างเลยนะ
ก่อนที่จะเป็นสีเลยพอได้สีปุ๊บจะเป็นไฟเทคเลยใช่ไหม
เออมึงเอาไว้เลย
พ่อยังไฟเทคอ่ะ แค่ Excel บทที่หนึ่งยังไม่พออีกอ่ะ
<laughs> บท Excel บทที่สองการใส่สี
เป็น
ยังพิมพ์หอเลย โอ้อันนี้มันดูเหมือนใบเสนอราคาเลยวะ
ดูดูเชฟดู ดูกูนะ
ไอเจ ง่ายๆเว้ย Windows Shift S
โทษ alternate delete แม่ง
Alternate F4 ดิ
เออใช่
เอา Alternate F4 สัก10รอบอะ
ยกเลิก ย้อนกลับไป ไปตรงนี้ Your assignment กดส่งโดยไม่เพิ่มงาน โอ้
อื้อหือ
เมกาเคเวอร์
Professor J
สมองเละเฮีย โอ้
เฮีย มึง save ไว้ไหนอะ
เดสก์ท็อป
อ๋อเดสก์ท็อป
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย save เองลืมเองอะ
อันไหนอะอันนี้อ่ะ ส่ง แค่นี้
ไม่มีคะแนน
ยกเลิกส่งงาน
ไปเอเปก